ผมรักน้องหมีเนยครับชอบน้องหมีเนยมากๆเลย
ไปโดนตก
ไปโดนตกที่นั่นที่คือจริงๆเคยเห็นเขาแบบคือผมอะชอบไปเดินแถวแถวเอ็มอยู่แล้ว ใช่ใช่แล้วแบบก็บางทีก็เห็นบ้างแวบๆวัมๆแต่ว่าผมก็จะแบบใส่หน้ากากใส่หมวกนู่นนี่เดินอย่างเงี้ยผมก็แบบวิคนเยอะจังเลยทำอะไรกันนอกอะไรเงี้ยแล้วก็เห็นว่าน้องเต้นน้องทำอะไรเออน่ารักดีอะไรเงี้ยแต่ว่าพอได้ไปสนทนากับน้องเขาไม่ได้
สนทนานะ
เอาเกาหลีครับผม
โอ้
สื่อสารยังไงสื่อสารยังไง
ก็จะมีภาษามือด้วยแล้วก็พูดเป็นเสียงด้วยอะไรเงี้ยครับผม
มีวิธีการ
เข้าใจในสิ่งที่น้องสื่อสารครับผมคือน้องเขาใช้ภาษามืออะไรเงี้ยเราก็แต่ก่อนก็มีแบบว่าขอบคุณนะอะไรเงี้ยก็ว่าไปอะไรเงี้ย ก็มีพูดแล้วก็ตกใจนิดนึงตอนแรกคือกะแซวขำๆว่าพูดเป็นภาษาเกาหลีใส่น้องเขาแต่ว่าเขาตอบกลับได้
เหรอ
ผมก็เลยแบบเอ้าน้องเขาเข้าใจภาษาเกาหลีนี่
เออ
เขาไม่ได้พูดสิเขา
เราพูดว่าอะไร
อ๋อผมก็บอกว่าเออเพปโคพาย หิวไหมใช่ใช่ใช่แล้วก็บอกแล้วก็ชวนไปกินข้าวกัน
ตอบว่า
우리 같이 밥 먹을래? 먹을래? เขาก็แบบ แล้วเขาก็แบบเออ สัญญาสัญญาสัญญาอะไรอย่างเงี้ยกันชัวร์ชัวร์สัญญากันก็ถ้าสมมติว่าเห็นผมไปกินข้าวกับน้องเนยก็ไม่ต้องตกใจนะครับผมเราเป็นเพื่อนกันจริงๆครับ
จริงๆถ้าต้องไปกินข้าวกับน้องเราคิดว่าเราจะพาไปกินร้านอาหารไหนหรือว่าอาหารไหนเหมาะกับน้อง
ผมเคยคิดเรื่องนี้แล้วก็คิดหนักเหมือนกัน
คิดว่าไง
เพราะในเมื่อเราจะชวนเขาไปแล้วเราต้องพาไปเดท
<laughs> ว่า ผมจะให้เขากินยังไง
เออ
ผมชัดเจนแล้วครับผมชัดเจนผมลง Twitter แล้วครับผมบอกว่าผมเป็น มีไหม
โอ้
ผมเอาไอ้ที่มัดมัดหัวมามัดมาผูกแล้ว
เออเป็นหมีไหมไปเลย
เป็นพี่ชาย เป็นพี่ชายของหมีเนยอีกทีหนึ่งใช่
ก็เคลียร์เลยสถานะกับน้องเนยชัดเจน
ก็คือเรียกว่าหมีไหมเคลียร์สถานะกันเรียบร้อยแล้วเราไม่ได้เป็นอะไรกันจริงครับ
ยังไม่ได้ถาม
<laughs> ไม่ถามใช่ไหม ที่เขานั่งเบียดเหรอครับ
เออ
ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็
เฮ้ย เปิดวะ
ตอนซ้อมตกไหมเหรอครับตอนซ้อมเขาก็ไม่ได้เบียดเราขนาดนั้นหรอก
อ๋อ
ตอนซ้อมก็คือแบบเบียดแบบเออนิดหน่อยน่ารักคิ้วๆอะไรเงี้ยฮะ
ใช่
สิ่งที่ผมโพสต์ผมขอไม่ตอบวันนี้ครับ <laughs> จบข่าว
ไหม
ไม่วันนั้นก็เร่งรีบ พิมพ์โพสต์กันอย่างเร่งรีบตอนนั้นก็คือเดี๋ยวกำลังจะขึ้น ไป run through แล้วก็ด้วยความที่ เห็นข้อความต่างๆอารมณ์ตอนนั้นมันมามันก็แบบพิมพ์ไปเรายังไม่ได้แบบ อ่านให้ครบถี่ถ้วนด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแล้วเราก็ลงไปอะไรเงี้ยแต่ว่า คือเรื่องพวกนี้มันก็เคลียร์ไปแล้วแล้วก็เรื่องเก่าเราไม่อยากเอามาเล่าใหม่มันก็หลายเรื่องครับผมแล้วก็จริงๆโดนมานานแล้วโดนมานานแบบเป็นหลักปีดีกว่าเรียกว่าหลักปีแล้วเราก็เมินมาตลอดเมิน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  โดนบูลลี่อะไรก็ว่าไปเราก็แบบ ปล่อยไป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 จนวันหนึ่งเรารู้สึกว่าแบบ เฮ้ยดาราก็ไม่ใช่ขยะของสังคมป่าวะที่แบบถ้าทุกคนจะโยนอะไรใส่เราก็ได้จะเอานี่มาทิ้งใส่เราก็ได้แล้วแบบจะทำอะไรก็ได้ เราก็มีสิทธิ์เราก็มี right ของเราที่ในการที่เราจะตอบโต้หรือสู้กลับ ซึ่งเดี๋ยวนี้ ดาราหลาย ๆ คนก็ออกมาสู้เพื่อ right ของตัวเองเหมือนกัน ใช่เราเป็นคนของประชาชน แต่เราไม่ใช่ขยะของประชาชน เราคือคนของประชาชนที่เรา entertain พวกคุณ เราไม่ได้เป็นคนที่มานั่งให้พวกคุณมานั่งแบบ ด่าทอหรือต่อว่าหรือแบบมาบูลลี่ ขนาดคนปกติธรรมดาโดนบูลลี่เขายังมีคนออกมาปกป้องเลยถูกไหมฮะ อันนี้คือเราโดนบูลลี่เราก็ ต้องออกมาสู้ของเราเหมือนกันอะไรเงี้ย
อย่าง
ก็มีคนบอกว่าฟ้องเลยฟ้องเลยฟ้องเลยผมก็แบบ แค่ทุกวันนี้งานก็ยุ่งจะตายอยู่แล้วไปฟ้องอีกก็ต้องจ้างทนายอีกก็ต้องนู่นนนี่ก็ต้องวุ่นวายอีก เสียเงินอีกนู่นนนี่ก็แบบช่างมันเถอะอะไรเงี้ย
ตั้งแต่เบามาจนวันเนี้ย
ก่อนนอนไม่มีใครเห็นหน้าผมผมยังต้องเขียนคิ้วเลย <laughs>
เขียนคิ้วก่อนนอนเหรอ
ก็เราต้องรู้สึกว่าเราเหมือนเป็นอยู่ในการ์ตูนตลอดเวลาที่แบบ
ตื่นมาแล้วเป๊ะเดียว
ตื่นมาแล้วเราต้องเป๊ะเลยตื่นมาแล้วเราต้องแบบคือต่อให้นอนอยู่เงี้ยคือในการ์ตูนอ่ะมันก็จะถูกถ่ายเหมือนกันเนี่ยใช่ไหมเราก็ต้องเป๊ะไงเหมือนละครไทย
อันนี้คือเขียนคิ้วก่อนนอนจริงเหรอ
เขียนคิ้วนอนเพื่อความมั่นใจเวลานอนเวลาเราฝัน
จริงเหรอไหม
เวลาเราฝันเราจะได้รู้สึกว่าแบบเฮ้ย หน้าเราในฝันยังหล่ออยู่
อ๋อ
เผื่อเราแบบไปเจอคนที่เราชอบในฝันขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วเราไม่มีคิ้วมันก็ไม่โอเคนะใช่ป่ะ
เขียนใหม่หรือว่าตอนคลีนหน้าเว้นไว้
ไม่ก็คือหมายถึงว่าผมคลีนหน้าเสร็จใช่ไหมผมล้างหน้าอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเสร็จแปรงฟันนู่นนี่ก่อนทาครีมผมก็เขียนคิ้วหน่อย
อันนี้คือ
แล้วผมก็ทาครีมครับ
อ้างอิงมาจากการ์ตูนญี่ปุ่นหรือว่า
ไม่ได้อ้างอิงครับอันนี้แค่คิดเอง
มันเป็นเส้นบางๆระหว่างการ์ตูนญี่ปุ่นกับละครไทยนะที่แต่งหน้านอน